ระวังรถหลังเด้อ รถหลังนะมอเตอร์ไซค์ รถหลัง พุทธมณฑล คลองนราภิรมย์แอร์ออคิก หลัง หลัง หลังว่าง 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 อันนั้นพี่อู๊ดมาแล้ว นักปั่นมาแล้ว สวัสดีครับ <laughs> นึกว่าพี่อู๊ด